มีแกงปลา แกงปลาน้ำของเนาะ จืนปลาก็คือทอดปลานะครับ มีก้อยปลา นี่เดินมาหลังร้านแกก็อย่างนี้เลย <laughs> วิวแบบ วิวพันล้านอ่ะเนี่ยดูพร้อมเลยครับมาใครยังไม่ได้กินข้าวมากินข้าวกับลุงเด่นเนอะวันนี้ มาแล้วครับกลับสวัสดี FC ครัวลุงเด่นครับก็อยากจะไปเมืองลาว ไปหาท้าวคำแปงอยู่ที่เมืองปากแบงครับ วันนี้ตื่นแต่เช้าเลยเมื่อวานนี้เราไปเจอพี่น้องคนลาวยวนนะครับที่ เมืองไซยะนู่นนะวันนี้ผมขับรถจาก ตัวเมืองนู่นมาเลยขับมาตั้งแต่ตื่นตั้งแต่ตี 5กว่าครับวันนี้เรามาถึงเมืองปากแบงแล้วครับ ก็ เป็นเมืองที่ติดกับน้ำโขงนะ คนที่จะไปหลวงพระบาง หรือว่ามาจากบ่อแก้วเนี่ยก็จะมาแวะกินข้าวกินปลากันที่นี่นะครับ วันนี้บรรยากาศดีแล้วเราจอดอยู่ตรงนี้แล้วนี่ เมืองเงียบสงบดีบรรยากาศก็ ชิวๆอ่ะผมลองขับแล้วดูแล้ว ติดน้ำริมโขงนะครับคล้ายๆกับหลวงพระบาง แต่คนที่นี่จะน้อยกว่าที่หลวงพระบางครับ มาไกลมากตอนนี้จะ10 นาฬิกาแล้วหิวข้าว อันนี้หิวจริงเพราะว่ายังไม่ได้กินข้าวเช้าครับ ก็ มีหมูปิ้งมีอะไรหลายอย่างนะแต่ว่าขับรถมาก็นี่ มาที่นี่ก็ต้องกินปลาน้ำโขงไหม นะครับ มีซาลาเปาขายด้วยนะนี่มี ทอดปลาแกงปลาครับ แกงปลาน้ำของครับ มีก้อยมีลาบมีไก่นะ ปลานิลเนี่ยวิวชิวๆครับหลังร้านคือแม่น้ำโขงเลย เดี๋ยวพาเก็บบรรยากาศ ให้เห็นนิดนึง เมื่อกี้ขับรถผ่านมีซาลาเปาด้วยแล้วก็มีร้านอาหารอยู่ตรงนี้ด้วย อยากกินอยู่นะ แกงปลาต้มปลาอะไรเงี้ยไม่ได้กินมาหลายวัน เมื่อวานไม่ได้กินข้าวเลย <laughs> เมื่อวานนี้กินอะไรไม่รู้บอกไม่ถูก นี่ซาลาเปาของเขาแบบเน้นๆนี่เลย แล้วข้างในก็มีร้านอาหารให้นั่งกินกันข้างใน ซุกี้ครับเนี่ยซาลาเปาโอ้โหไส้แบบทะลักเลย นะครับ ร้านนี้ก็มีนะ นี่ นึ่งกันอยู่หน้าร้านนี่เลยโอ้มีต้มไก่ส้มตำครับ มีอะไรอะ ร้านนี้ไม่มีปลา นะตอนกลางคืนคนจะเยอะนั่นมีบ้านพักเป็นหลังๆอย่างนี้ก็ให้เรา <coughs> เขาผัดหมาล่ากัน กลิ่นแบบ รุนแรงมาก ก็ส้มตำก็เฝอ เดินเข้าไปก็จะเป็นวิวสวยๆยาวๆไปนะครับ เดี๋ยวผมไปกิน ร้านปลาเมื่อกี้แหละนะ เนี่ยวิวสวย ตรงนี้ท้องฟ้าที่นี่แจ่มใสครับ ซาลาเปาขายดีไหมนะ เอาซาลาเปาสักสองลูกก็ดี สบายดีเอาซาลาเปาน้ำแน่ สาวเอาซาลาเปาน้ำเด้อ โอ้ลูกก็ร้อง ลูกก็ให้ ขายซาลาเปาแน่ หน่วยเท่าไหร่ครับ
5,000 กีบ
5,000 กีบประมาณเกือบ10 บาทใส่ด้วยกันบ่เลยบ่
คือกันนะ
เอาสองหน่วย
มันวันนี้แป้งไม่สวยวันนี้แป้งบดี
อ๋อ ครับ เมื่อกี้ผมเห็นซาลาเปาเขามีวุ้นเส้นอยู่ข้างในด้วยนะเดี๋ยวจะแกะให้ดูว่าเป็นเขาบอกแป้งวันนี้แป้งไม่สวยก็ไม่สวยอย่างเขาว่าจริง เคยลาวร้านอาหารแสงคำกินร้านนี้หรอมะ ไม่มีคนอยู่หน้าร้าน แม่ครัวอยู่ไหนไม่รู้ แต่ว่าเห็นร้านแล้ววิวสวยนั่งกินอะไรเย็นๆได้นะครับ วันนี้ผมจะไปต่อหรือผมจะพอแค่นี้ผมก็ยังไม่แน่ใจนะว่าจะไปออกด่านไหนครับ มีแกงปลา น้ำของเนาะ จืนปลาก็คือทอดปลานะครับมีก้อยปลา มีปลาลวกครับ ต้มไก่ใส่มะขามอ่อน ทอดข้างหมู สเต็กงัวครับ สเต็กสิ้นงัวครับ จืนกุ้งก็คือทอดกุ้งเนาะ ต้มยำปลาหมึก ตำทะเลครับตำหมักฮุงตำหมักแตง คั่วผักรวมเนี่ยเขาอ่านว่าไม่ผัดผักรวมเป็นคั่วผักรวมเนาะ คั่วผักบุ้ง ปิ้งไก่ ซับไก่โอ้มีลาบ งัวนะ เปิดร้านเปิดแล้วบอกครับ เปิดแล้วเนาะ อ๋อนี่เราไม่ค่า <laughs> มีป่าน้ำของบ่มือนี่ มีป่าอย่างเนาะ ป่าแค่โอ้ป่าแค่เพิ่นว่า คักแท้ ต้มยำหรือว่าลวกจิ้มดี เอาต้มยำละต้มยำปลาแค่เนาะไหนเบิ้งแหน่มีป่ะ โอ้ ครับโอ้นี่เนาะสิ้นมันเนาะ อันนั้นไข่อันนั้นสิ้นงัวเนาะ
เนื้องัวนี่มันเนื้อหมู
ครับเอาต้มยำ ปลาเนี่ยต้มยำปลากับอย่างนี้เนาะ ต้มกับก้อยบ่เนาะ อ่ะต้มปลากับก้อยปลา เอาเพชรเลยเด้อ ครับ โอ้วิวสวยอีหลี นี่ดูบรรยากาศหลังร้านกินสองอย่างพอ โอ้เพราะที่นี่กับข้าวคนที่คนลาวนี่เขาให้เยอะนะ นี่เดินมาหลังร้านแกก็อย่างนี้เลย <laughs> วิวแบบ วิวพันล้านอ่ะเนี่ยดู เมืองปากแบงครับที่น้าแอดคาราบาวร้องผมก็อยากจะตามมาให้เห็นกับตาแหละเป็นครั้งแรกของผมนะครับ อยากจะไปเมืองลาวนั่นแหละโอ้สวยจริงเนาะ ตอนเย็นๆมานั่งจุดนี้ผมบอกเลยเนี่ยว่าจะกินข้าวอร่อยมาก มีลุงเขาหาปลาอยู่ตรงนั้นครับเดี๋ยวเราเดินไปดูไหมเนี่ย ครับเป็นเรือประมงหาปลาเอาอุปกรณ์หาปลาขึ้นมาแล้วนะ ครับเนี่ย ตอนเย็นๆนั่งอย่างนี้ถ้าหน้าหนาวนะคนจะเยอะ นั่งชิวๆกันนี่ยายก็ทำสวนผัก สวนผักที่ติดกับน้ำโขงนี่ มะเขืออะไรเอ่ยน่าจะลูกใหญ่ครับ ต้มปลา ที่นี่ไม่มีปลาเลี้ยงอยู่แล้วครับเป็นปลาน้ำโขงแน่นอนนะ เขาได้มาเขาก็ทำเก็บไว้ โอ้ วิวสวยครับนี่บรรยากาศในร้าน นี่แบบนี้เลยนั่งกินข้าวก็มองวิวอย่างนี้ไปนะครับแต่ว่า ตอนกินข้าวถ้าไปถ่ายมุมเนี้ยย้อนแสงทันทีครับหน้าจะมืดมากต้องหันหน้ามานี่วิธีวัดแสงลุงเด่นเวลาไปไหนก็คือ มือเรานี่นะครับเอาไว้วัดแสงกล้องว่าหน้าจะดำหรือหน้าจะมืดขนาดไหนก็คือเรียกวัดแสงด้วยมือเลย คือต้องหันกล้องมาทางนี้มันถึงจะมีแสงนะแต่ว่าถ้าอยากได้วิวอย่างเงี้ยแต่ว่าหน้าคนนี่ จะดำปีเลยนะ นี่อย่างนี้เลย ก็วันนี้ลุงเด่นนั่งชมวิวบรรยากาศเผื่อเพื่อนแล้วกันครับเนี่ยถ้าผมนั่งก็หน้าผมก็จะดำอย่างนี้เลย โอ้สวยจริงแต่ว่าอากาศไม่เย็นครับ รู้สึกร้อนมากเลยตอนนี้ นะครับ คือแดดมันส่องมาจากตรงนี้เนาะ เดี๋ยวอาจจะขยับไปนั่งข้างในหน่อยมั้ง รู้สึกตรงนี้ร้อนมากครับ ถ้ากินข้าวนี่เหงื่อแตกแน่นอน ก็ประทับใจนะครับ EP การเดินทาง EP นี้ผมก็มองว่ามันดูแบบ เป็นทริปที่ไม่ยาวมากแต่ว่า มีความประทับใจสูงอย่างเช่นเมื่อคืนที่ไปเจอบ้านคนยวนโอ้อันนั้นดีอันนั้นดีดีมาก ไปเจอวันที่เขาหาปลาแบบคนเป็นร้อยมาหาปลา คือแบบ ปีนึงเขาจะหาแค่ครั้งหนึ่งสองครั้งเองนะครับเมื่อวานเราก็ไปจังหวะที่เขาหาปลาพอดีก็ถือว่าเป็นจังหวะดีครับ แต่เมืองปากแบงเนี่ยผมก็ดูว่านี่เป็นแบบเป็นเมืองเล็กๆที่ธรรมชาติแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะ มัน ธรรมชาติดีนะ แต่ว่าไม่รู้มีคอนเทนต์อะไรให้ผมได้เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมข้าวเหนียว นี่ดูซาลาเปาของคนที่นี่เขา ซาลาเปานี่เขามีวุ้นเส้นด้วย บ้านเราก็มีไส้เค็มไส้หวานไส้ถั่วนะอันนี้มี โอ้มีเห็ดหูหนู มีหมูบดครับ มีไข่แดงด้วยโอ้ แป้งแข็งไปนิดหนึ่งลองชิมดู แป้งแข็ง แต่ไส้อร่อย เหมือนบะจ่าง มีหมูบดมีเห็ดหูหนูครับ ไข่ไก่ มาละ วันนี้ ไหนๆก็มาเมืองปากแบงก็ สั่ง กระบอกเป็นปลาแค่นะครับ ต้มปลาน้ำโขงกับก้อยปลามีลาบงัวด้วยแต่ว่าช่วงนี้ผมก็ไม่อยากจะกินงัวดิบ หรือเอามือถือขึ้นมาดูด้วยจะได้ดูแผนที่ว่า เมื่อกี้ผมดูแผนที่ถ้าจากนี่ไปเมืองอุดมไซ3 ชั่วโมง 50ก็ประมาณตีไป4 ชั่วโมงไปเมืองอุดมไซนะครับ แต่ถ้าไปหลวงน้ำทาจากนี่ไปหลวงน้ำทา7 ชั่วโมงกว่าถ้าออกจากตอนนี้จะถึงนู่นมืดเลย แล้วก็จะเสียเวลาไปทั้งวันเลยครับ แต่ว่าถ้าจะไปด่านห้วยโกนด่านน้ำเงินนะชั่วโมงนิดๆไม่รู้ไปทางไหนอะแต่ไม่ไกลครับจะไปที่เมืองเงินแล้วก็ข้ามด่านห้วยโกนด่านเฉลิมพระเกียรติด่านทุ่งช้างนะจะ ชั่วโมงกว่าครับ ถ้าอยู่ที่นี่ ก็อยู่ได้ค่าที่พักก็ไม่แพงนะครับคืนละแสนกว่ากีบนะ ก็ กำลังตัดสินใจอยู่ว่าลุงเด่นจะไปทางไหนต่อ นะครับแต่ผมก็ต้องรีบกลับภายใน 1-2 วันนี้นะครับเพราะว่า ประมาณ2-3 วันนี้ครับเพราะว่าเดี๋ยวจะมีงานขึ้นบ้านใหม่หลานชาย ที่อำเภอดอยหลวง ก็เลยว่าเนี่ยจะไปทางไหนต่อดี ถ้าสมมติไปหลวงน้ำทา คืนนี้ไปเมืองไซทันอยู่ ไปเมืองอุดมไซอ่ะทัน นอนอุดมไซคืนหนึ่งแล้วไปซื้อของฝากในตลาดอุดมไซอ่ะเป็นของดีที่มาจากประเทศจีนเคยซื้อกับเสียวัดกับทีมงานช่างขวัญเรานั้นอร่อยมากเป็นขวดๆได้ แล้วพรุ่งนี้ ก็ไปหลวงน้ำทาแวะซื้อของฝากอีกหน่อยหนึ่งนะครับแล้วก็ ไม่นอนหลวงน้ำทาละตีเข้า เชียงของก็ถึงเชียงรายเย็นๆเลยได้อีกสัก 2-3 EP ก็ แต่ว่าจะหมดค่าใช้จ่ายในการเดินทางค่าน้ำมันต้องเติมอีกเป็นถัง แต่ถ้าจะกลับด่านทุ่งช้างเนี่ย ด่านเฉลิมพระเกียรติเนี่ยแล้วเราไปเที่ยวจังหวัดน่านกัน ไปเที่ยวจังหวัดน่านไปดู ดอยภูคาอะไรอย่างเงี้ยงั้น ก็จะใกล้ ก็จะประหยัดขึ้นนะมีสองช้อยผมเลือกแต่ว่าจะให้ผมกลับหรือว่า ผมจะกลัวทางกลับทางเดินผมไม่อยากกลับเพราะว่าเราเห็นธรรมชาติมาแล้วมันขึ้นเขาลงดอยมากเลยครับ ถ้าจะกลับไปข้ามด่านเมืองบ้านเมืองคอบนะเมืองคอบหรือว่าด่าน เมืองคอบเนี่ย ก็ไม่อยากไป ไม่น่าไปแต่ว่าถ้าไปเส้นนี้จากปากแบงไปอุดมไซเนี่ยผมไม่เคยไป อันนี้ เพื่อนๆเราไปดูใน Google Map นะมันจะมีเห็นว่านี่ปากแบงแล้วก็ตรงไปเงี้ยอุดมไซ แล้วก็เลี้ยวมานี่หลวงน้ำทา หลวงน้ำทาก็เวียงภูคามาเชียงของจะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเลยครับ จะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเลย นะมันจะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนี่ยถ้าไปวนลูปเนี่ยจะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเลยเพราะเราตอนข้ามมาผมข้ามจากเชียงของจุดนี้ผมก็เลาะมานี่ ตอนนี้ผมก็มาอยู่จุดปากแบงนี่ถ้าผมมานี่อีกอุดมไซมานี่ ต้องหมดน้ำมันอีกประมาณ1 ถังอะ ประมาณ 7 ชั่วโมงอะขับนี่ไปหลวงน้ำทา7 ชั่วโมงครึ่งแล้วก็ขับจาก หลวงน้ำทาไป เชียงของก็อีกประมาณสัก4 ชั่วโมง หลวงน้ำทาไปเชียงของประมาณ4 ชั่วโมงครับ กำลังคิดอยู่นะก็ตัดสินใจก่อน หรือว่าถ้าจะไปหลวงพระบางไม่ไกลเลยนะ ถ้าไปหลวงพระบางนี่ก็ประมาณ2 ชั่วโมงกว่าครับ จากนี้นะจากปากแบงไปหลวงเนี่ย จริงๆเลาะน้ำโขงไปก็ถึงหลวงพระบางแล้วครับเส้นนี้นะถ้าลงไปได้หลวงพระบางแล้ว ก็ แต่พอไปหลวงพระบางก็ไปหาแม่ปิวกับ แม่เซียวได้แต่ว่าเวลาจะมีแค่ ไปนอนแค่คืนเดียวเนี่ยผมว่า มันก็ไม่อยากไปเพราะไปคืนเดียวนี้ก็จะ มันไวเกินกว่า มันไม่ทันได้สนุกอะถ้าไปก็ต้องนอนสัก2 คืน3 คืนไปนะครับ อ่ะเดี๋ยวรออาหารเรามาแป๊บหนึ่งวันนี้ก็ชิวๆเบาๆครับเมื่อคืนหนักมาก โอ้ แซ่บๆเลยครับนี่ หม้อใหญ่มากครับนี่พี่เขาก็เสิร์ฟมาพร้อมกับ ผักให้เรามีพริกให้ด้วยอันนี้ลามจะไม่มาผมบอกแล้วถ้าสั่งหลายอย่างกินไม่หมดนะมาที่ลาวนี่คือข้าวเขาแบบสะใจครับ นี่ต้มปลาโอ้ น่าจะเป็นปลาบึกนะผมดูแล้วเนี่ย นี่น่าจะเป็นปลาบึกครับ ปลาบึกน้ำโขงครับ ซดน้ำแกงเข้าไปนี่น่าจะโกโก้ดี โอ้จะเอาน้ำเปิดดีกว่ามั้งนะ นี่ โอ้ดำมาเลย มาแล้วมาแล้วเดี๋ยวจะแค่กินปลา จะแซ่บบ่พี่ จะแซ่บแซ่บไหมครับเนี่ยดู เอาแล้วมาเปิดสักกระป๋องหนึ่งไหม นะกินจะง่วงอีกมั้งไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวจะง่วงครับ เดี๋ยวรอดูหน้าตาของลาบหน่อยว่าลาบหน้าตาเป็นยังไงครับ โอ้โหมาแล้วก้อยปลาครับก้อยปลา โอ้เป็นตาแซ่บแท้ นี่น่าทานมากเลย เป็นเนื้อปลาน้ำโขงครับมีสะระแหน่มีพริกสดมีข้าวคั่วหอมๆนะครับกินกับข้าวแล้วก็คนไม่ได้กินข้าวเที่ยงมาเนี่ย ไม่ได้กินข้าวเช้ามาเนี่ยจะรู้สึกยังไงตอน 10:22 น.ครับป้าพี่น้องมากินข้าวด้วยกันครับพร้อมเลยครับมาใครยังไม่ได้กินข้าวมากินข้าวกับลุงเด่นเนอะวันนี้โอ้ ข้าวเหนียวฮ้อนๆตามคอนเซปต์ครับ สดแกงป่าร้อนๆ อากาศก็ได้เรื่อง นี่ มาที่ลาวนี่เวลามากินร้านอาหารแบบนี้ บอกไปเลยไม่ต้องไปสั่งกับข้าวเยอะครับกินไม่หมดเพราะว่า เขาทำหม้อใหญ่มากมาคนเดียวมา2 คนมา5 คนเขาก็ทำหม้อไซส์นี้แหละ จิ้มพอคอนเนอร์ ต้มยำครับ ได้แล้วหวานมากเลยน้ำแกงแซ่บๆ กลิ่นปลาแบบเนี่ยปลาน้ำโขงรสชาติจะกลิ่นแตกต่างกันเลยครับ กลิ่นของปลานี่คือโชว์มาเลย มีข้าวเหนียวมีข้าวสวย ก้อยก็ให้แบบ ใช้ปลาหลายขีดอะ หั่นแบบปลาคำใหญ่ๆอย่างเงี้ยดู ปลาน้ำโขงครับ แซ่บ บานนุ่มมาก อร่อยกว่าที่ผมคิดไว้ร้านนี้ใช้ได้ครับ เอากระเป๋าออกก่อน มีแห้งมากเลย เมื่อกี้คิดแผนออกแล้วว่าจะไปทางไหนต่อ ระหว่างที่นั่งรอกับข้าวตรงนี้เขามีตะไคร้มีกระเทียมดิบซอยครับสาระแหน่ครับ ผักชีเนาะ เดี๋ยวจะเข้าปากแล้วให้ดูหน่อยนึงเนี่ย เนาะ มีนะเย็นๆถ้าตอนเย็นมานั่งกินแล้วดูวิวอย่างนี้เนาะ วิวงามขนาด วิวงามมาก ถ้ากลับห้วยโกนชั่วโมงกว่า ก็คิดว่าเวลายังเหลืออีก2 วันอยู่ยังไม่กลับจะกลับทางเดิมก็มีแต่ดอยก็ไม่กลับ เราจะไป วิ่งไปเส้นนี้นะครับอุดมไซนี่แหละผมจะไปซื้อของฝากที่เมืองอุดมไซ ที่เมืองอุดมไซมีร้านนวดด้วย ไปนวดที่อุดมไซดีกว่า เมื่อวานนี่ เจอศึกใหญ่เลยไปนวดที่อุดมไซดีกว่า จะเปลืองน้ำมันไปอีกประมาณ1 ถังอะ พริกสด หอม รสที่แซ่บเนาะ เขาไม่ใช้พริกป่นนะครับเขาใช้พริกสด ถั่วก็แบบกรอบๆเลย ของใหม่ๆ กลับมาทั่วกันเป็นตะแซ่บ แมวก็รู้ดีดี เมื่อกี้มันยังนอนนะหลับไปเลยนะดูพอเจ้าของร้านเขาเดินเอาผักมามันออกมาเลย ท้องด้วย ตายแล้วท้องด้วย แป้งก็กรอบเลย ดูจากแมปละ อุดมไซ3 ชั่วโมง 40 นาที ไปตอนนี้ ถึงบ่าย 2โอเคเลยครับบ่าย 2เป็นนวดแล้ว2 ชั่วโมง 4-5 โมง ตอนเช้าตื่นมาก็ไปซื้อของฝากแล้วก็มุ่งหน้าสู่หลวงน้ำทา หรือว่าถ้าออกไปไว เมื่อเช้าออกเช้าๆ ไปเมืองสิงห์เลย ที่ประเทศลาวก็มีอีกเมืองหนึ่งที่ผมยังไม่ไปคือเมืองสิงห์นี่แหละ มันเลยหลวงน้ำทาไปก็ไม่ไกลนะครับ ติดชายแดนประเทศจีน อยู่เหนือสุดของลาว นะครับ น่าไปอยู่ อากาศที่นั่นน่าจะเย็นกว่า มาหลวงพระบางเริ่มไม่เย็นนะครับเมื่อคืนอยู่เมืองนั้นยังเย็นอยู่นะ สายยาเหมือนกันแต่ประมาณที่นี่น้ำใกล้น้ำโขงแทนที่จะเย็นนะ แต่บ้านก้อนตื้นเย็นจริง พริกสดๆ หอม เนื้อปลา เนื้อแน่นมาก โยจะได้ขับรถอีก5 ชั่วโมงไม่กินดีกว่าเดี๋ยวตอนเย็นเมื่อกี้ไปซื้อมาอีกลังนึงแล้ว มานี่ซื้อไป3 ลังแล้วนะครับ ซื้อดาวแดงอ่ะอันนี้ซื้อลังที่2แต่เมื่อวานซื้อให้บ้านนั้นลังหนึ่ง อันนั้นเคยลาวเป็นขวดใหญ่ ดาวแดงที่นี่หลังละ มารอบก่อน290,000มาอีกรอบ300,000มาอีกรอบ301,000วันนี้320,000ครับขึ้น ลังละ320,000เอาไปหารกับ660เอาไปหารกับ24กระป๋องเท่ากับกระป๋องละ20 บาทครับ ถึงแม้จะขึ้นราคาแต่ก็ยัง20 บาท ปกติมัน10 กว่าบาท17 18 19อย่างเงี้ย เมื่อกี้ไปถ่ายช่องครัวลุงเด่นแฟมิลี่ ฝรั่งมาจาก หลวงพระบาง เต็มเรือเลย ผมดูจากแมปเนี่ย อ้อมโค้งไปโค้งไปไม่ไกลนะครับ ถึงหลวงพระบางเลยถึงถ้ำติ่งแล้วก็หลวงพระบาง ดีกว่ากินเฝอเนาะเฝอก็กินบ่อยละ กินปลาเนี่ยสุดยอดละ มาลาวก็ต้องกินปลา กรอบๆเลยครับ ดูดหัวปลาก่อนเด้อ เดี๋ยวกินข้าวเสร็จเราจะไปอุดมไซกัน ใช้เวลาอีก2 วันถึงบ้าน ขออนุญาตใช้มือเลยครับเพราะเป็นหัวปลา ต้มได้เลย ต้มได้ดี ข้าวเขายังให้เยอะเลยครับกระติกเขาใหญ่มากข้าวที่ลาวคือกระติกใหญ่ ให้เยอะ เมื่อคืนนี้กินน้ำมะตูมนี่อร่อยมาก <coughs> เจอคนแบบ เวลาเรามาเที่ยวที่ลาวนะครับเวลาสั่งกับข้าวสั่งแกงสั่งต้มอะไรอย่างนี้นะสั่งลาบอะไรอย่างนี้นะครับเขาก็จะมีถ้วยใหญ่ๆอย่างนี้ให้เลยแล้วก็ลาบก็ต้องจานใหญ่ๆอย่างนี้ครับบางทีมาคนเดียวนะถ้าสั่ง3อย่างทานไม่หมดครับเขาให้เยอะมากเขาไม่ได้ให้ถ้วยเล็กๆแบบธรรมดาครับ แซ่บ เดี๋ยวลองไล่เงินสั่งเขาไล่เก็บตังค์แล้ว หมดเท่าไหร่ ที่นี่เขาดูทีวีไทย เด็กๆเลยพูดไทยแบบชัดมากเขาบอกว่าเมื่อกี้เขาคุยกับพ่อเขาบอกว่า แม่เอานี่ให้หนูหน่อย <laughs> มันเหมือนในทีวีเลย แม่เอานี่ให้หนูหน่อยครับ เด็ก เส้นทางการเดินทางอาจจะมี ลาบต้ม120,000ก้อยปลา120,000เป็น250,000ข้าว250,000เนาะ250,000 กีบ อะไรร่วงไหม แซ่บอยู่เด้อจ้า อะไรร่วงไหมเมื่อกี้ ต้ม แกง120,000 100,000ก็150 150บวกอีก30 180อ่ะแกง180 บาท ต้ม เอ้ยแกง180ลาบ180 360 360บวกอีก50 ประมาณ370 บาทครับมื้อนี้นะต้มปลาน้ำโขง แล้วก็ ข้าวเหนียว น้ำดื่ม ครับก็ไม่แพง300 กว่าบาทแต่ได้ ซื้อจานใหญ่ถ้าสมมติมากินกัน2 คนนี่อิ่มเลย เพราะว่าจานใหญ่ถ้วยเยอะ และเป็นปลาน้ำโขงแท้ อร่อยครับ ไปเราก็จะเดินทางกันต่อครับเดี๋ยวไปกลับรถก่อน GPS บอกให้ไปด้านหลังเนี่ยจะมีสถานีบขส.อยู่ นี่ครับเดี๋ยวไปกลับรถลงริมน้ำโขงเลยนะ มีที่กลับรถอยู่นะที่ริมน้ำโขงเลยครับนี่ โอ้เขาเลี้ยงวัวอยู่ ก็ ผมดูแล้วไม่มีอะไรนะ ถ้านั่งเรือมาก็อาจจะมานั่งกินกันกลางคืนก็มีบาร์เล็กๆนั่งกินนั่งคุยกันอย่างนี้ก็จะประมาณนี้ครับไม่ได้แบบ คอนเทนต์แบบว่าจะไปหาปูหาปลาหรือว่าตลาดที่มีปลาเยอะๆเหมือนทางลาวใต้นี่ก็อาจจะไม่เหมือนครับก็เป็นอีก ไม่มาก็ว่าไม่มามาแล้วก็ถือว่าโอเคครับนะมาถึงละเมืองปากแบงประเทศสปป.ลาวครับมาแวะมากินต้มปลากับก้อยปลา แล้วก็จะเดินทางกันต่ออีกประมาณสัก100-200 โลครับ เดี๋ยวผมจะกลับรถริมน้ำโขงกันเลยโอ้วิวสวยมากครับ นี่ วิวสวยสวย โอ้ ล่องน้ำโขงไปก็จะไปถึงนู่นเลยเชียงของเลยครับเวียงแก่นเชียงของไปนู่นเลย ไปก็ จะเดินทางต่อแล้วนะครับเป็นกำลังใจในการเดินทางโรงเรียนอีกประมาณสัก2 วันครับเราจะกลับถึงเชียงรายครับเดี๋ยวไปขึ้นบ้านใหม่ต่อดูฟังเสียงน้ำแข็ง เดี๋ยวไปหาที่ร่มๆจอดเอาเครื่องดื่มใส่ก่อน ตอนนี้น้ำแข็งกำลังทำงานแล้ว ชื่อกลับรถไป ไปเดินทางกันต่อเจอกันใหม่ EP หน้านะครับออกจากเมืองปากแบงแล้วครับมุ่งหน้าสู่ แขวงอุดมไซครับสวัสดีทุกคนนะครับขอบคุณที่รับชมใน EP นี้มาปากแบงก็ลองแวะมาชิมดูนะครับ ลาบ ปลาก้อยปลาครับติดน้ำโขงเนี่ยใครจะกินปิ้งไส้กรอกปิ้งนกปิ้งอะไรก็มี นะ ตอนเย็นๆอากาศอาจจะดีครับแต่กลางวันนี้ที่นี่ถือว่าร้อนนะ ครับไปอยู่เมืองอื่นยังไม่ร้อนขนาดนี้นะเมื่อวานไปอยู่ บ้านคนไตนั่นคนยวนนั่นก็ยังแบบเย็นสบายดี ไปเราเดินทางกันต่อนะครับเจอกันใหม่ EP หน้ากดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวสวัสดีครับ เป็นเมืองเล็กๆเลยปากแบงเนี่ยก็ติดน้ำโขง เห็นบรรยากาศนิดนึง เป็นเมืองเล็กๆแต่ว่าก็สวยงามตามท้องเรื่องครับ เห็นไหม มีร้านขายทองเลย เป็นทั้งคนจีนมีคนจีนมาอยู่ด้วยติดป้ายคนจีน ธงชาติลาวนี่ สาวกำลังจะไปคุดปูหรือเปล่า สาวกำลังจะไปขุดปู นี่ดูสาวเมืองปากแบง สาวเมืองปากแบง มีร้านอาหารเยอะนะครับ เป็นที่ส่วนมากเป็นที่พักหมดเนี่ยเป็นที่พักหมดเลย ร้านอาหารตามสั่งนางแสงสุข ตลาดอยู่บนนี้ครับ ผมไปดูแล้วไม่มีอะไรผมก็เลยไม่ได้ถ่าย เรามาตอน10 โมงกว่าครับ ของมันเลยไม่เยอะ สีเหลืองๆนี่ยกมากันเป็นลังๆแล้วเนี่ย จะเป็น บ้านเรือนที่ติดกับถนนนิดหน่อยแค่นี้เองที่เหลือก็เป็นด้านขวามือก็เป็นแม่น้ำโขงครับ ซ้ายมือก็เป็นภูเขาครับ ก็จะมีคนอยู่แถวเนี้ยมีประมาณอย่างเงี้ยแค่นี้เอง เผื่อใคร จะมาก็เนี่ยบรรยากาศประมาณอย่างนี้ครับอยากมาเที่ยวเมืองปากแบงนะแต่ถ้ารู้จักใครรู้จักชาวบ้านแถวนี้ก็ มีธนาคารด้วยเนี่ย ก็มาเที่ยวกันได้ครับ ถ้านั่งเรือมาน่า จะสวยกว่าครับ สัมผัสริมชายโขงมาเรื่อยๆเงี้ยผมว่าน่าจะ work อยู่แต่อาจจะใช้เวลา หน่อยนะแต่อาจจะเหมือนรถเลยรถก็ใช้ความเร็วไม่ได้เยอะครับ ไปจริง ๆ นะครับ เจอกันใหม่ EP หน้านะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ อยากจะไปเมืองลาว ไปหาท้าวคำแปง อยู่ที่เมืองปากแบง แขวงอุดมไซ สวัสดีครับ